อองเราโสดอยู่แล้วอะไรก็จะลองเพิ่มเด้เพื่อหาได้ใหม่
เว้านี่ทิดอองนี่ เราเราโสดบ่ดีว่าเรา สละความโสดเดี๋ยวนี้ฮะอันว่าที่สลองฮะ
จะลองโสดเพิ่ม
สลองโสดเพิ่ม
<laughs> ว่าหยอกกินอ่ากินสั่งสรรค์กันนิดหน่อยเพราะว่าบ่ได้กินดนแหละเนาะอยากก็เลืยพากันซื้อมากิน
อ ม เดี๋ยวว่าที่น้องเลี้ยงบ่แม่นบ่
มี เอฟ ซี เนาะฝากเงินมาให้ก็เลยพากันเอาไปกินเนาะ
เอฟ ซี ทางไหนนะ
เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี ผู้อันที่ว่าเลี้ยงชิ้นดาดหั้นแหละเลี้ยงหมูกระทะหั้นแหละเพิ่นให้อีกแล้วก็เลยพากัน
เอฟซีอยู่ไต้หวันบ่
อยากกิน แม่นเพิ่นฝากเงินมา
อยู่ไต้หวันบ่หรือว่าอยู่เกาหลี
ให้ ไต้หวันไต้หวัน
ไต้หวัน
เออไต้หวันเพิ่นฝาก
บัดนั้นกินหมูกระทะคือว่าเกาหลีจ้ะ คือว่าเอฟ
เกาหลีบ่
ซี เกาหลีว่ะ
เกาหลีหรือไต้หวันข้อยก็บ่แน่ใจว่าเกาหลีไต้หวันแต่ว่าคนผู้นั้นแหละผู้เก่าอะแหล้วให้
หากมานี่จักบ่ หรือว่าได้นี่ฮะ
หากมา
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดทุกท่านเนาะ เพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่าเนาะพบพ้อกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่ห้านของเจ ดาวดี้เนาะ สายปี้แปดแปดพี่น้องเอ้ยเนาะสายาเพิ่นกะ เดินทางมามื้อนี้ก็ มาที่ห้านเจดาวเนาะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวข่าวของ เจดาวเพิ่นเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านนั่นแหละได้ หับเบิ่งหับชมเนาะเพิ่มเติมว่า เรื่องความมักความฮักของทางเจดาวกับ หนุ่มเมืองนอกเนาะหรือว่าทางอาแจ็คมานูเพิ่นนี่ตอนนี้หัน หวานคมโอเปรี้ยวไปฮอด จุดใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ถ้ารอเบิ่งรอชมรอลุ้นติดตาม ไปพร้อมๆกันเนาะว่าความฮักระหว่างคู่นี้จะจบ ลงหรือว่าลงเอยกัน แบบใดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะมาฮอดจอดถึงแล้วก็จะเข้าไปหาทางเจดาว เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะก็เห็นอย่างนี้นะ
ก้อนเลือดเนาะเอาไว้ใส่กะปิ
โดยสบายดีเจดาว
สบายดี เอฟ ซี
โดย เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮง
ดีไม่แห้งอยู่
อยู่ดีมีแฮงอยู่เนาะ กินข้าวแซ่บนอนหลับ
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
บ่ดีว่านอนบ่หลับ
เมื่อคืนก็กินข้าวกับความแซ่บ
กินข้าวความแซ่บกินอยู่ไสเมื่อคืนนี่
กินเดือนติดอ่องเนาะ
เพิ่นเฮ็ดงานหยังอะนะฮะ
เอองานฉลองความโสด
เอ้า พี่น้องเดี๋ยวว่าเราโสดแต่ก็บ่แม่นติ
ติดอ่องเราโสดอยู่แล้วอะไรก็จะลองเพิ่มเด้เพื่อหาได้ใหม่
เว้านี่ทิดอองนี่ เรา เราโสดบ่หรือว่าเรา สละความโสดเดี๋ยวนี้ฮะอันว่าที่สลองฮะ
ฉลองโสดเพิ่ม
สลองโสดเพิ่ม
<laughs> เว้าหยอกกินอ่ากินสังสรรค์กันนิดหน่อยเพราะว่าบ่ได้กินดนเลยเนาะอยากก็เลืยพากันออกเงินกันซื้อมากิน
อ ม เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าที่น้องเลี้ยงบ่แม่นบ่
มี เอฟ ซี เนาะฝากเงินมาให้ก็เลยพากันไปกินเนาะ
เอฟ ซี ทางไหนนะ
เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี ผู้อันที่ว่าเลี้ยงสิ้นดาดหั้นแหละเลี้ยงหมูกระทะหั้นแหละเพิ่นให้อีกแล้วก็เลยพากัน
เอฟซีอันผู้อยู่ผู้อยู่อันเกาหลีผู้อยู่ไต้หวันบ่
อยากกิน ไปไต้หวัน แม่นเพิ่นฝากเงินมา
ผู้อยู่ไต้หวันบ่หรือว่าอยู่เกาหลี
ให้ ไต้หวันไต้หวัน
ไต้หวัน
เออไต้หวันเพิ่นฝาก
บัดอันใน หมูกระทะกินหมูกระทะคือว่าเกาหลีจ้ะ คือว่าเอฟ
เกาหลีบ่
ซี เกาหลีว่ะ
เกาหลีหรือไต้หวันข้อยก็บ่แน่ใจว่าเกาหลีไต้หวันแต่ว่าคนผู้นั้นแหละผู้เก่าอะแหล้วให้
โอ
เพราะว่าซุม้เฮาอยากกินเลือดแปลงอะไรอยากกินปิ้งแบ้เนาะเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยมีติ๊บให้ก็เลยพากันไปกินสี่คนนั่นแหละซื้อมากินกันติดออง
อืม เอาไปโตเลยเนาะ
แม่น
อ๋อไปดีดีใช่นี่ฮะ
แกะ
เอฟ ซี ก็ใจใหญ่ดีนี่ฮะ
เมาหนึ่งเออเมาหนึ่งมากิน
เมาหนึ่ง
เมา
เกือบ ลุกบ่ได้เนาะ หากมานี่จักบ่ หรือว่าได้นี่ฮะ
หากบา
อ๋อตัวพี่น้องเมา
เมานอนค้างบ่บ่ได้นอนค้าง
มาบ่ได้จนนอนข้างคืน
บ่ว่าปานนั้นดอก
ยันว่าสิดอกว่าหยอกว่านัวหัวม่วนในชื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าหยอกซื่อๆมาพร้อมกันมาแล้วบ่าวแหล่กับอาสาวหนกมาส่งข่อยฮอดเรือนเนาะ
อืม มี เอฟ ซี ทางไต้หวัน บ่หรือว่าทางเกาหลียังบ่แน่ใจตัวนี้เนาะ
บ่แน่ใจว่าเกาหลีหรือไต้หวันเนาะแต่ว่าอ้ายอ้ายผู้นั้นแหละเอาเพิ่นโอนมาให้พากัน
โอ้
อยากกินคอเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็เลยให้
อืม
เลยได้กิน
ทางอ้ายทางอ้ายผู้อยู่อยู่อเมริกาเพิ่นสิบ่น้อยใจบ่นี่ฮะ
บ่อันนี้เพิ่นก็ฮู้ได้
เพิ่นฮู้อยู่บ่
ข่อยไปเฮือนทินอองเพิ่นก็ฮู้เพราะว่าข่อยบอกเพิ่นข้างใน
โอ้ยันว่า
เพิ่นโทรมาข่อยก็อยู่เฮือนทินออง
ยันว่าโอ้ยมีอันนี้ เอฟ ซี เปตลอดว่ะยันว่าโอ้ยเดี๋ยวน้องเจ๊ดาวนี่เพิ่นสิเปลี่ยนใจแล้วว่ะ
บ่ดอกเขาก็บ่ได้ให้ข่อยโดยตรงเขาก็ให้กินนำกันหลายคน
อืม โดย
ทินอองเด้เป็นสื่อกลาง เพราะว่าเพิ่นทินอองเป็นน้องหักเพิ่นเด้
โดย
แต่ว่ายูทูบเบอร์สี่คนเนาะทั้งเบิด
อืม เมาหนึ่งเนาะเมื่อคืนนี่
เมาหนึ่งบ่หลายดอกเมาหนึ่งพอ
จนสลงเชียงเลงพี่น้องเลย
<laughs> เมาค้าง
อาตัว
กิน่ข้าวจี่ปาเต้แต่เช้าๆ บ่อยากฮอดข้าว
ทางอาแจ็คมโนเพิ่นก็เข้าใจอยู่เนาะ
เข้าใจอยู่เพราะว่าเฮาก็บอกเพิ่นบ่แม่นเด็กน้อยเนาะใหญ่
เฮาก็บอกเพิ่นว่าเฮาจะไปหันไปนี่ก็
เออ
เฮาบอกเพิ่นจบดีเพิ่นก็คือสิเข้าใจดอกเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แหละเนาะ
อืมเพราะว่าตอนข่อยอยู่ในหันเราก็โทรมาข่อยก็เปิดกล้องให้เบิ่งว่าอยู่กับไผแน่
โอ้
บ่แม่นข่อยสิตั๋วเรา
อันว่าเรื่องผู้เฒ่าก้อนนี่เด้ในไหนว่าผิดกันนะให้กันในได้นะบอกเหตุผลนึงก็จะดาว
ขัด ขัดแย้งกันนิดหน่อย
แกล้งกันบ่หรือว่าเรื่องในใดฮะ
บ่มัน มันเป็นเรื่องบ่เข้าใจกันนิดหน่อยเนาะ
โอ้
บ่เข้าใจแบบใดบ่เข้าใจแต่ว่า พวกเฮากับทิดอองน่ะลงคลิปไปตอนบ่ายแหละ อ่าเว้าเปรียบเปรียบเทียบเกี่ยวกับเอ่อ ผู้หญิงกับผู้ชายแต่ว่าถ้าถ้าเอากันมาแล้วอ่าสมัยแต่กี้น่ะผู้ชายจะกดขี่ผู้หญิงเนาะแต่สมัยนี้สิทธิมันเท่าเทียมกันแล้วซุมเฮา ก็เลยบ่อยากเอ่ยชื่อลาวปานใดหั้นนะเพราะว่าเราเว้าเด็ดขาดบ่ให้เอ่ยบ่ให้เข้าไปหาเราฮอดบ้านบ่ให้ไปเหยียบแถวนั้นเลย
เอ้าคือว่าในนั้น
อืมเฮากับทิดอองกันเลยโอเคบ่เป็นหยัง
เรื่องบ่เข้าใจกันแบบใดจนว่าบ่ให้เขาไปเหยียบไปหยัง
ก็เรื่อง ก็เรื่องบ่เข้าใจกันที่ว่านั่นแหละที่เฮาเว้าว่า อัน ทุกคนเลื่อนนัดกันแต่งหั้นนะแหละเราบ่พอใจเราว่าเฮาอะแต่งเรื่องแล้วเว้าเอาเองเฮาที่จริงน่ะเฮาก็ได้ยินจากคลิปเนาะ
เออ
เราเป็นคนเว้าจากปากเราเอง
อันเราก็เว้าอยู่ถ้าว่าบ่ทันเดือน เดือนสิบสองนี่คือสิบ่ทันแล้วว่ะ
เออ
ตะกี้ว่าสิจัดเดือนสองจัดเดือนสองบัดว่ามีหลาน
เออเราเลื่อนเลื่อนไป
มีหลาน มีหลานจัดแต่ก็เดือน ที่เดือนไปจนเท่ามันทันถ้ามันพร้อมกันแล้วว่ะนะก็เราเว้าอยู่
เออเออ เออเออเอออันไผก็ได้ยินคือเฮาล่ะว่ะเจ้าก็ได้ยินเออเฮาก็เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไปแต่งเรื่องหรือว่าเว้าเอาใด
แม่น แม่นเพราะว่า ถ้ามันบ่ทันเด้เนาะทางฝ่ายหญิงก็ยาก ทางฝ่ายชายก็ยากมันบ่ทันก็ต้องได้โจะได้เลื่อนไปคือเว้าหั้นแหล้ว
เพราะว่าเราอะเป็นคนเป็นคนเว้าในคลิปเฮาก็เลยว่ามามามาโอ้ลมกันลิ้นหั้นนะว่า
อ
เอาคือเลื่อนืไปเรื่อยๆว่าแบบนี้สิได้แต่งอยู่บ่หั้นนะแล้วเราบ่พอใจที่เฮาเว้าตัวนี้แหละว่า
ม
เจ้าบ่ได้มาแต่งมาแปลงให้ข้อยเจ้าบ่มีสิทธิ์สิมาเว้าอิหยังใดแบบว่าดูถูกอิหยังนะเฮาก็บ่ได้ดูถูกเฮาว่า
โอ้ก็ได้แต่งอยู่ดอกหากแต่ว่า มันบ่ทันก็เลื่อนไปมันก็เป็นของธรรมดาเนาะเพราะว่า
อืมเฮาก็บ่ว่ากัน
มันยากเด้ทางนี้ก็ยากทางนั้นก็ยากก็เลื่อนไปสิเป็นหยัง
แต่ซุมเฮาแบบว่ามามาแค่แบบว่า มานั่งเว้ากันแบบลิ้นๆหั้นนะแล้วก็ลงคลิปก็เลยแบบกลายเป็นประเด็นอ่า
โอ้แล้วเพิ่น แล้วเพิ่นน้อยใจบ่พอใจ
เออบ่พอใจแบบอยากให้ซุมเฮาแบบเครียดเลยนะแบบบ่ให้
สูนแฮงบัดนี้
ซูนเดือดเลยบ่ให้
บ่ให้ไปใกล้เลยบัดนี้นับแต่ลูกศิษย์
บ่ให้ไปใกล้เลย
ป๊าโธ่
ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะ มีเฮากับพี่อองสองคนนี่แหละเราบ่ให้เข้าไปใกล้เลยเฮาก็เฮาก็บ่ได้เคยเข้าไปเดะล่ะเฮาก็บ่ได้อยากเข้าไปเฮาว่า
สิออกกันแหล้วผู้เราพาไปเราลองลองกับพ่อสิ
แม่น
ถามเหตุผลจุดีแน่
บ่เราบ่ฟังเหตุผลเลยเราโทรมาเราใส่อย่างเดียวเลยแล้วไผสิได้แก้โตได้
ว่าเออที่ว่าเลื่อนไปนี่ก็ ขอย่านว่า ทางนั้นยากทางนี้ยากย่านบ่ทันบ่หยังก็เลื่อนไปก็บ่เป็นหยังเนาะ
หรือว่าเงินคำบ่พอเนาะอันนี้มีแต่อยากให้แต่หมู่ก็เฮาก็เว้าก็เจ้าของเป็นคนเว้าออกมาจากปากเองเฮาจังเว้าได้เฮาก็สิผิดอิหยังล่ะสิมาหมองไหมอิหยังมาไหมเอาเพียงมาไหมเอาขี้ไก่บ่หรือแนวใด
โอ้ <laughs> ว่าติ เรื่อง มันบ่ทันก็เลื่อนไป ก็ธรรมดาแล้วก็ได้แต่งอยู่ดอกหากบางเทื่อก็สิช้าแหน่ก็
บ่แต่ก็แต่ก็บ่ควรให้ซุมเฮาได้เพราะซุมเฮาก็บ่ได้เว้าเอาเองเพราะซุมเฮาเห็นคลิปซุมเฮาจังเว้าได้เนาะ
แม่นตู้ก้อนเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นว่า
แม่นล่ะว่า เออเราเว้าจากปากเราเองเด้
คันว่าบ่ทันก็เลื่อนไปจน ทันผู้แหล้วย่านเดือนสี่พุ่นแล้วล่ะว่ะหั่นนะก็บ่เป็นหยังว่า
อืมอืม เพราะว่าเพราะว่า ออกมาให้นะ ออกมาให้นะแบบว่า ให้แบบว่าบ่ให้ซุมเฮาเว้านะว่า มันบ่แม่นความจริงหั้นนะว่าบ่ได้เลื่อนหยังหั้นนะไอ้คำไผ
แต่กี้เราก็ว่าสิเดือนสิบสองนี่แล้วบัดนี้แต่ว่ามีหลานมีหลานแต่งเดือนสิบสองค่อย และบ่ทันบ่ทันได้สิเลื่อนไปเป็นเดือนสองแล้วว่ะ
เออ เออเออ
นะถ้าว่าเดือนสองก็ คันทางนั้นยากทางนี้ยากก็ ว่ากันอีกเทื่อนึงเลื่อนไปอีกเราว่าสิแหละ
เออเออเออ
นะแต่ว่าก็ได้แต่งอยู่หาก ก็อยู่ที่เหตุผลทางนั้นยากทางนี้บ่ยากนั่นแหละเนาะ แล้วเพิ่นโทรมาบอกว่ามาเว้าให้เลยบ่ให้เข้าไปใกล้บ่ให้เข้าไปเหยียบเลย
ใส่อย่างเดียวเลย
ป๋าโธ่ หุนแฮงสูนแฮงแท้นี่ฮะ
ว่า ว่าซุมเฮาดูถูกว่าดูถูกเหยียดหยามบ่ให้เกียรติเมียเพิ่นแบบนี้หั้นนะซุมเฮาก็ขอโทษคันเว้าผิดเนาะแต่ว่าคำเว้าตัวนี้ค่ะ ซุมเฮาได้เบิ่งในคลิปแล้วก็ มักสนทนากันซื่อๆนะไอ้คำไผก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตจนสิจนสิเอาพ่อบ้านตาแสงไหมได้ไหมเฮาก็ทิดอองเฮาก็เออมาไหมแล้วแหละเฮาว่าขึ้นศาลลงศาลก็บ่ได้ย้านดอกเฮาว่าสิแหละไหมเอา ไหมให้เสียค่าดองให้เมียเพิ่นหรือสิส่งเมียเพิ่นกลับ อืม
เพิ่นว่านะ
อืมสิเอาเงินนำซุข่อยน่ะส่งค่ารถให้เมียเพิ่นกลับ กลับบ้านเอาก็สิเกี่ยวหยังกับพวกเฮาบัดนี้
คือว่าซั่นน่ะนะ
จักเด้เฮาเลยปวดหัว
สิไหมเอาเงินนำเจ้ากับติดอองแลสิเอาเงิน ให้ค่ารถเมียกลับบ้าน เอ้าคือว่าได้นะ เหตุผลนั้นอีหยังจึงว่าจะให้เมียกลับบ้านนี่
จักเด้ หรือว่าบ่มีเงินจ้างค่ารถเมื่อบ่จังสิมาเอานำซุมเฮาก็เว้ากันดีๆเลยเนาะสิให้ยืมอยู่ดอก
บ่ว่าดอกรุ่นผู้ตู้จัดก้อน
อันนั้นแหละหยังว่า
สิบ่มีเงินบางคนขายวัตถุสิ่งของคันในหมาก หมากทั่วอินเดีย
ซุมเฮาอั่น
หรือว่าในหมากมะม่วงอินเดียยังในละพันบาทพู
อย่าบอกไอ้ ไอ้คำไผซุมเฮาน่ะบ่ได้สั่งสอนลาวเราหาว่าซุมเฮาน่ะสั่งสอนลาวพอละเราน่ะอายุหลายแล้วสิเจ้าเป็นเด็กน้อยเจ้าสิมาสั่งสอนข้อยหยังสิเจ้าสิออกมาเว้าให้หยังแบบนี้หั้นนะซุมเฮาก็บ่ได้สั่งสอนเฮาแค่เปรียบเทียบว่าผู้หญิงกับผู้ชายอะสิทธิมันเท่ากันอยู่แล้วมันบ่แม่นคือสมัยแต่กี้ผู้ผู้หญิงต้องเป็นทาสผู้ชายเด้แต่กี้เด้ สมัยแต่กี้เนาะเฮาเว้าเรื่องสมัยแต่กี้แต่บ่
แม่น คู่มือนี่มัน
บ่มีเท่าเทียมกัน
สิทธิเท่าเทียมกันแล้วคู่มือนี่ฮะ
แม่นบ่สามารถ
เพราะว่า
ข่มเหงหรือกดขี่ได้
แม่น ผู้หญิงเขาก็สามารถหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ได้คู่มือนี่
เออแม่นผู้หญิงทุกมื้อนี้เก่งเนาะ
แม่นถือว่ามีความสามารถหลายเนาะ
อืม
นะ
บ่พึ่งพาผู้ชายก็ได้
แม่น
ยกตัวอย่างข้อยเองเนี่ยไป
เพราะว่าคอยหาเงินได้คอยอยากอยากได้อย่างคอยก็ซื้อเอา
แม่นข้อยอยากหยังข้อยก็ได้กิน
หาน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
มีแต่เจ้าและอันขาด
<laughs>
ขาดผู้หญิงบ่ได้เนาะ
เออแม่นแต่ผู้หญิงนี่ขาดผู้ชายได้ได้พี่น้องเอ้ย
ไปหาน้ำเอาแต่พื้นแต่พื้นไปหาฮอตใต้เหนือฮอตใต้
เออ เนาะแม่นเออ
บ่ได้เมียก็ดี เนาะ
มาซุมเฮานี่ผู้หญิงนี่อยู่ได้บ่มีก็อยู่ได้
คู่มือนี่ผู้หญิงเขาบ่ได้ง้อผู้ชายใดส่วนหลายมีแต่ ผู้หญิงนี่
เขาเก่งได้ผู้มื้อ
หาเงินมาเสียกระดองให้ผัวรถ
เออแต่งเอาโลด
เนาะ แม่นเปรียบเทียบเบิ่งละตามรายหมู่บ้านนี่คันเขาบ่พอใจเขา
เออปะโลดเสียให้โลด
น้อยใจเขา ป้าถิ่มรถเขาไล่เมื่อรถเขาบ่ได้สน
เสียให้โลดมันอยากได้เท่าใด
แม่นเขาบ่ได้สนใจเจ้า
บ่ได้สนได้ผู้หญิงผู้มื้อ
คันว่ามันบ่ได้ใจเขาบ่ได้จิตใจเขาอะไรเขา ไล่เจ้าหนีเราได้ผู้หญิงคู่มือนี่เก่งกว่าฮอดผู้ชายผู้
แนวนี้แหละคือข้อยเว้าแหละเออ เห็นบ่ข้อยบ่ได้ย้านได้ข้อยซ้ำข้อยสิไปย้าน
ว่าจังเด้ พอเขาว่าเฮ็ดแนวนักแนวหนาบ่ได้ซื่อ
เออเฮ็ดแนวอัน
คันว่าผู้หาเงินเก่งคือเจ๊ดาวก็อยู่อยากอยากได้หยังก็ซื้อเอารถ
เฮ็ด เออซื้อเอาโลดแล้วอยากได้หยังก็บ่อยากได้ผู้ชายก็ซื้อเอาโลด
เนาะ ห่าน
คันมักผู้ใดก็แต่งเอาโลด
ห่านแฮงเต็กจ้ะ
อันนี้คือเจ๊ดาวเด้นี่ได้ <laughs>
ตามมาสังเกตเบิ่งแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านเนาะ
แนวลีได้
ส่วนหลาย บางคนก็จนมีลูกมีเต้านำกันสองสามคน บ่พอใจกันบ่เข้าใจกันเขาก็ยัง ปะยังห่างรถหั่นนะ
เสียให้โลด
แม่นเขาเสียหายรถซ้ำเงินค่าดองซ้ำนั้นว่ะ
คิดว่าหาเอาใหม่แหละพ่อเฮาหาเอาใหม่ เฮาซื้อ
บางคนก็หาบางคนก็บ่หาได้ บางคนก็เบื่อกับชีวิตแล้วก็
เบื่อกับชีวิตอ่าอยู่ผู้เดียว
อยู่ไปก่อนอยู่ลูกน้ำเต้าไปก่อน
แบบนี้แหละแบบข่อยนี่แหละอยู่ไปเรื่อยๆมีก็ดีบ่มีแล้วก็ย่านะ
อยู่ไปเรื่อยๆบ่ได้ซีเรียสหยังเนาะ
บ่ได้ซีเรียสได้ข่อย
อยู่ไปแบบเฮาเป็นอยู่ทุกมื้อนี้ก็
เพราะว่า เฮาอยู่เฮาก็มีความสุขดีเนาะบ่ได้บ่ได้ทุกข์ใจบ่ได้ลำบากบ่ได้แต่งแรงแต่งง่ายอยากก็กินบ่อยากแล้วก็นอน
เฮาอยากไปทางใดเฮาก็ไป
อยากไปไสก็ไป เออ
เฮาเป็นโสดบ่ได้มีไผครอง
เออ ไปเต้นไปตี้ไปเด้าทางใดก็เด้าอยากเด้าทางใดก็เด้า
บ่ได้มีไผ
<laughs> แม่น
โทรตามโทรนำอีก
โทรนำเออ อันนี้คือชีวิตที่ว่าเฮาเป็นโสดเนาะแต่ถามว่าอยากมีบ่ก็อยากมีเนาะคันคันเฮาได้เจอคนที่ดีหรือว่า
แม่น
เพิ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้เฮาก็อยากมีเพราะว่าเฮาก็อยากมีคู่ชีวิตที่ว่าอยู่นำกันตอนเฒ่าหั้นนะอืม
โดย
ถ้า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 ว่าคือเฮาคบกันอยู่นี่เฮาก็หวังว่าได้หวังได้หวังว่าอยากอยากเป็นคู่ชีวิตที่อยู่นำกันไปตลอดนะเพราะว่าเขาก็อายุหลายเฮาก็อายุหลายแล้วหนึ่งมาลูกเต้าเฮาก็ใหญ่แล้วเฮาก็อยากมีคู่ที่อยู่นำ ก็บ่แม่นดอกว่าสิอยากลิ้นไปเรื่อยๆข้อยก็ยังมีคู่ชีวิตอยู่แต่ถ้าดีเนาะแต่ถ้าบ่ดีเฮาก็บ่อยากมีหั้นนะ
ถ้าดีถ้า ดูแลกันได้เนาะมาใส่บั้นปลายชีวิต
เออดูแลซึ่งกันและกัน เออ
นะนะเวลาเจ้าจะเป็นเจ็บเป็นกะข่อยเบิ่งเจ้าเวลาเจ้าเวลาข่อยเป็นกะเจ้าเบิ่งข่อย
เออพอได้เบิ่งกัน เออ ก็นั่นแหละว่าก็อยากมีแบบนั้นแหละบ่แม่นว่าบ่อยากได้ดอก
อย่างซั่นแหละว่า ถ้าว่าเขามาแบบ บ่ดีบ่
มาตั๋วมาหลอกนี่ก็เออเฮาก็บ่อยากเอา
มาตัวมาต้มนี่ก็ บ่อยากเอาเนาะ
ไผคือกันหั้นแหละเนาะไอ้คำไผอะ
แม่นนั่นแหละว่าไผสิอยากได้
เพราะเฮาถูกมาตลอดแล้วเฮาก็อยากเจอคนที่ดีๆก็เลยคัดกรองดีๆแหน่จักหน่อยหั้นนะ
มารอบนี้หั่นใด รอบนี้ก็เลย
ก็เลย
คัดกรองแน่
เออคัดกรองเอาอายุหลายไว้สุดเพราะจะบ่เอาอายุน้อยแหละอายุน้อยมันมัน
อืม
มันบ่ต่างหยังกับเลี้ยงลูกหั้นนะมันเมื่อย
เอาใจตลอดฟังเว้านี่
แม่น
คันเว้าแบบเลี้ยงลูกนี่
เฮาเฮาต้องนำเขาเดะเฮาก็เมื่อยคือกันนำ
ต้องเอาใจเขา
เขาบ่ได้เอาใจเฮาเลยมีแต่เฮาเอาใจเขามันเมื่อยบัดนี้
ว่าง่ายๆก็มีแต่ให้
ให้
เฮานี่คิดเอาแต่ใจเขาบัดเขานี่บ่ได้คิดใส่ใจเฮาเลยเนาะ
ฮะ เออ
บ่คิดบาปบ่ผู้ที่
ผู้ที่เฮ็ด
คอยเอาใจตลอดนี่
เออแม่นแหละ
คอย take care ตลอดนี่ฮะ บัดนี้ก็เลยโฟกัสเอาที่มีอายุหลายแน่หน่อยนึง
แม่นเฮาเน้นอายุเลยบัดนี้เอาอายุหลายๆไว้
บางเทื่อเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่นคือแบบนี้แหละเราก็เป็นผู้ใหญ่ได้แต่ว่าเฮาเว้าคำเดียวก็คือรู้เรื่องเลยนะ
เพิ่นเข้าใจเฮา คันว่าคือผู้น้อยนี่คันไปนี่บ่ได้นะฮะหึงหวงโอ้ย
มันนำโอ้ยมันนำอยู่หันใดมันฮู้เบิด
แมน
อย่าไปคิดว่ามันสิบ่นำถ้าผู้น้อยมันนำได้
เพราะว่าเขายังหนุ่มเนาะ
อืม
บางคนก็เฒ่าแล้วก็ห่วงได้
ห่วงก็มีแต่เฮาก็เบิ่งคนคือเฮาว่าแหละมันต้องคัดกรองถ้าคนห่วงนี่เวลาเฮาบอกว่าสิไปหันไปนี่แล้วให้รถนี่นี่คนห่วงได้นี่คนนี่
บ่ห่วงก็
ห่วงในขอบเขต
ห่วงก็อยู่ในขอบเขตนั่นเหตุผลแน่ว่าเออข่อยไปหันไปหันก็เจ้าก็ฮู้จักอยู่บ่แม่นว่าสิไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะหั่นนะบัดที่อันเจ้าไปได้ซะ
เออเออเออ เออก็โอเคอยู่เนาะ ยังไป
ก็ยังได้
ยังไปได้เนาะ
แม่นก็สิเป็นดีแต่โตบัดหมู่ไปโลดคอยแต่ไปนำคอยแต่ไปเว้าในนั้นในนี่ไผอยากอยู่นำ
เออ มีแต่มีแต่ให้ก็บ่ได้เด้เนาะเออไปกันนี้กันแหละแบบ
เหตุผลมันต้องเพียงพอก่อนสิให้ก่อนสิเว้าหยังเนาะ
อ่า
เว้า
ๆนั่นแหละคือว่าว่าสิทธิผู้หญิงกับผู้ชายมันเท่าเทียมกันแล้ว
แม่นทุกมื้อนี้
บ่มีไผคุมข่มเหงกดขี่กันได้เลยคุมื้อ
ทุกมื้อนี้สิทธิเสมอภาพแล้วทุกมื้อนี้ฮะ
แม่นศีลเสมอกันก็อ้าวมื้อนี้บ่ไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้บัด
คัน มื้อนี้ตอนบ่าย
เออโอเคมาถ่ายคลิปก่อนเนาะ
แม่นออกมาถ่ายคลิปก่อน
<laughs> บ่ได้ถ่าย
มื้อวานนี้บ่ได้ออกมาแล้วก็บ่ได้มาทาง
เออ เออๆๆโดยๆ
ห้าเจดาวนี่ก็ หลายมื้อเติบแล้วจัก
สองสามมื้อเลยเด้
สองสามมื้อแล้วบ่ได้มาคาเกี่ยวข้าวข้าวกำลังสุกเหลืองเต็มทุ่งนาเลย
ฮะ สู้ๆสู้ๆจักหน่อยก็แล้วจักหน่อยก็ได้ขาย
ยังอีกโดนอยู่ดอกพู้นแหละเบิดเดือน
อา นาหลายเติบบ่
นาประมาณสามสิบไร่
อืม
สองเฮกตาร์ปลาย
โดย
ถ้าว่ามันหลายคนก็สิไหวอยู่มันน่ะ
ก็แล้วไวอยู่ดอกเนาะ
แม่นมันทันได้พอเกี่ยวปานใดนะเพื่อตัวบ่หลายคนก็เกี่ยวไปเรื่อยๆก็ได้อยู่
ไปเรื่อยๆเนาะ
คือที่น้องเราใครอยู่เราหลายคน
หลายคนเอื้อยน้องเขาหลายคน
เนาะ แม่น
เขาก็จ้างนำเด้
จ้างก็มันคันเข่าสุกหลายเลยเขาเจ้าบ่อยากมาได้ทางเฮานะมันไผก็เฮ็ดของไผของมันนะ
เออ เออๆๆนาไผนามันเนาะ
ข่อยก็เฮ็ดของข่อยเจ้าก็เฮ็ดของเจ้าจังซี่ แม่นถ้าว่าช่วงหัวปีคือทิดอองเพิ่นจ้างอันฟ้าโดถามมันวุ่นช่วงฝนตกอะนะ
ถ้าวุ่นๆนี่
แม่น
เออ
ถามไผก็อยากมาบัดเข้าบ่ทันชุกบัดบ่ทันพอเกี่ยว
เออๆๆ
นะ
อ้าวมื้อนี้สิไปทางใดมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้ว่าสิชวนที่น้องเข้าไปบ้านเพิ่น
เอออ้าวเขาบ่ให้ไปเหยียบแล้วก็ยังสิให้เขาไปอยู่ซะบ่
บ่เข้าไปเหยียบบ้านที่น้องนี่
เอออาลูกค้าลูกค้าเจ๊ดาวก็มาแล้วเนาะโอเคเนาะ
บ่ว่าสิบ่ให้ ลูกค้ามานะบ่โอ้โอเคโดย
โอเคเนาะอ้ายคำไพเนาะ
โดยสบายดีเด้อเจ้าดาวเด้อโดยสบายดีโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบขอบใจนำ
สบายดี
เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามเนาะให้กำลังใจทางบ่าวคำไพตั้งแต่ต้นตลอดมาขอให้ เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เนาะทางบ่าวคำไพก็สิขอตัวกลับสกอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปอ่ะสบายดี